Bass in your face.
ยังไม่จบกับแมปนี้นะทุกคน เพราะว่ามันมีการเพิ่มขึ้นมา 580 ด่าน
ก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปนี้
คือมันจะเยอะเกินไปหรือเปล่า
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคร
จนผม ตอนนี้ผม มาดูนะทุกคนมันัอัปเดตใหม่เนาะ
บ
580 ด่านนี่นะทุกคนคือเยอะมาก ให้บ้าตายเถอะ 500 ด่านก็จะปวดหัวอยู่แล้ว อันนี้มา 580 ด่านนะทุกคน ใครเคยเล่น obby 800 ด่านไหม ไม่ ผมไม่เคยเล่นสักครั้ง obby 1,000 ด่านป่านนี้ผมไม่เล่นเนาะ นะ วันนี้มาท้าเล่นแบบเดิมนะทุกคน แบบนี้ผมเคยเล่นไปแล้ว ตั้งแต่ผมยังไม่ได้ทำหน้าปกคลิปเลยนะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเนาะ ทางช่องเรานั้น มี intro แล้วเนาะ แต่ ตอนนี้ ปี 2022 ใช่ไหม ต่อไปก็ ปี 2023 นะทุกคน ปี 2023 ทางช่องเรา ผมก็กำลังคิดอยู่นะ ว่าจะทำ Membership ตอนไหน เพราะมันผ่าน มา เท่าไหร่แล้ว Membership มันมีตั้งแต่ปีอะไรวะ 2020เหรอ 2563นะทุกคน มันมีนานแล้วอ่ะ เฮ้ย มันอัปเดตด่านใหม่หรือเปล่าวะ คือผมเคยเล่นหรือเปล่าอะไรเรื่องเนี้ย ผมเหมือนเคยเล่นหรือไม่เคยเล่นนี่แหละ อ่ะ ผมลืมละ ไอ้ปืนนี่มันมากวนเราตลอดเลยนะ อ้าว คือน้องหมีอะไรอ่ะ ทุกคน พอเราถึงเส้นชัยมันจะได้น้องหมีเหรอ มันถึงอันนั้นน่ะ ไปนะ อุ้ยตกอีกแล้วมันยากอ่ะ ไม่ชอบอย่างนี้เลย ขนาดคนรวยยังตก ให้ตายเถอะนะ คือถ้าเรามี Robux ถึง 500 Robux ผมจะซื้อนั้น อะไร มัน ลูกเล่นใหม่ใน Roblox ที่พี่นิว เคยเล่นผมจะกดทั้งหมดเลยนะ โอ้โหนี่มันอะไรกันครับเนี่ย กดทั้งหมดเลยเหรอ เดี๋ยว เดี๋ยวอ๋อ นี่มันเลเซอร์เนาะ เนียนเกินไปหรือเปล่า ชึบ อะชึบ ชึบ อันนี้คือผมไม่แน่ใจว่ามันมีไหม อันนี้มีนะทุกคน 17 ถึง 25 นะทุกคน ชึบ ชึบ ตอนนี้ถึงด่าน 20 แล้วนะทุกคน วู้ไปเลย โอ้โห ตอนนี้เราถึงด่าน 23 แล้วทุกคน 25 เลย ตอนนี้ถึง 24 แล้วทุกคน โอเค you ready? มันดู ผมก็ร้องไม่ค่อยเป็นหรอก เพลงนี้ คือเพลงนี้มันร้องแบบแต่นะ อุ้ยได้ตุ๊กตาหมีมาด้วย ก่อนมาเลย โอเคนะ ด่าน 50 คือมันเพิ่มเร็วมาก น่าจะเพิ่มทีละ10ทีละ10เนาะ ด่านนี้มี 10 ด่าน ด่านนี้ อุ้ยอันนี้ได้น้ำด้วย เออ ก็ดีนะ อุ้ยอันนี้มันลื่นเลย คือผมไม่เคยเห็นด่านนี้เลยอะ หรือผมเคยเห็นอยู่วะ ไปไป ฮายลาตาตาดาดาตาตาดาดาตาโอ้โห อันนี้อะไรกันครับนี่ baby what's up นะทุกคน ชึบชึบรีบกระโดดนะทุกคนรีบกระโดด ถ้ามันหายแบบอย่างรวดเร็ว โอ้โห ป่านนี้ใครจะเล่นได้อันนี้ เออ แต่ผมคิดว่ามันก็เล่นได้นะ ไฮไลท์ตัด ชนแล้ว ชนแล้วเนอะโอ้ย ปิวแล้ว จาก ถ้าเราอะ ตกลงไปใช่ไหม เราไม่ได้อยู่นรกนะ แต่เราต้องไปอยู่กับพระบิดา อะไรกันครับเนี่ย พี่คิดว่าพี่หล่อไหม ก็แล้วแต่คนมองเนาะ เออ ไปเลยนะทุกคน ไปเลย นี่ถึงด่าน36แล้ว ชึบ อ้าว นึกว่าให้มันเดินไปไหนก็ได้นะ ชึบ อ้าว อีกแล้ว สีอ่อนๆนะ สีอ่อนๆ สีนี้ ชึบ ไปไม่ได้ด้วย อุ้ย รอด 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 ชึบ ให้ลายตา ว่าเอะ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 ใครร้องเพลงว่าเอะเอะช้าที่สุด ก็ต้องเป็นผมอยู่แล้ว เพราะผมร้องช้า โอเค อยู่ดี แล้วทุกคน ไป วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ช่องเรามี intro แล้วเนาะ โอเคนะ เล่นอีกสักแป๊บหนึ่งนะ โอ้ ทุกคน ทุกคน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ